สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Android ราคาส่งถูกที่สุดในประเทศค่ะ ก็แม่ค้านะคะจะเข้ามารีวิว Samsung Galaxy Note 7 นะคะ ตัวใหม่ของทางร้านนะคะ ที่ยังไม่เคยรีวิวเลย ต้องบอกก่อนว่าช่องทางการติดต่อนะคะ ก็มีนะคะเพจโทรศัพท์ Android ราคาส่งถูกที่สุดในประเทศนะคะ กับ ID Line ตามที่ขึ้นหน้าจอนะคะ @ecl8632o นะคะ ก็จะรีวิวให้ดูก่อนเนาะ อันดับแรกก็เดี๋ยวเปิดกล่องให้ดูก่อนนะคะ กล่องก็จะเป็น Samsung Galaxy Note 7 นะคะ ข้างหน้ากล่องจะเป็น 64 จิกเนาะ แล้วก็มีรายละเอียดนะคะต่างๆเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็ข้างในก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะคะ เป็นภาษาอังกฤษเนาะ เป็นคู่มือภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็จะเป็น Small Talk นะคะ Small Talk ก็อะแดปเตอร์นะคะ เป็นตาซัมซุงนะคะ แล้วก็มีสายชาร์จนะคะ แล้วก็จะมีแถมเข็มจิ้มซิมนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ ให้สำหรับจิ้มถาดซิมนะคะ ปิดก่อนเนาะ อันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะ เป็น Samsung Galaxy Note 7 นะคะ วัสดุเหมือนของแท้นะคะ ทุกอย่างนะคะ เป็นอลูมิเนียมเงานะคะ แล้วก็เป็นขอบโค้งนะคะ จอโค้ง แล้วก็ให้ดูภายนอกนะคะ ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะคะ เงานะคะ ดูเลยว่าเงา แล้วก็ขอบนะคะ ขอบโค้งนะคะ ขอบโค้ง ข้างหลังสามารถที่จะแกะฟิล์มออกได้นะคะ ก็จะเป็นตาซัมซุงนะ แต่ว่าแม่ค้ายังไม่ได้ขูดออกเนาะ ถ้าขูดออกก็จะเป็นตาซัมซุง เป็นสกรีนลงเลยนะคะ เป็นเลเซอร์ลงฝาหลังเลยนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นขอบโค้งเหมือนกันนะคะ ตามนี้นะ โค้งนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ด้านหน้าก็จะมีประกอบไปด้วย อันนี้ปุ่ม Home นะคะ ปุ่มย้อนกลับ แล้วก็ปุ่มในเรื่องของการเข้าเมนู แล้วก็ไว้สำหรับดูว่าเราเข้าเมนูไหนแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นรู Small Talk นะคะ รูที่เสียบสายชาร์จนะคะ ไมค์ ลำโพงล่างนะคะ แล้วก็ปากกานะ ด้านนี้ก็จะเป็นปุ่ม power ปิดเปิดเครื่องนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ เป็นกล้องนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ นี่ก็จะเป็นแฟลชเนาะ แฟลชหน้า แฟลชหลัง นะคะ ด้านหลัง ให้ดูไปแล้วก็จะเป็น กล้องหลังนะคะ เป็นแฟลชนะคะ แล้วก็จะมีสกรีนโลโก้ซัมซุงเนาะ ด้านบนจะเป็นถาดใส่ซิมอย่างนี้นะคะ เป็นขนาดนาโนซิมนะคะ ปากกาใช้ได้ไหม ปากกานะคะ ดึงออกมา ปากกาก็จะเป็นตียี่ห้อซัมซุงนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ ปากกาใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะคะ ใช้ทำ เข้าในเรื่องของ การบันทึกรายการอะไรอย่างนี้นะคะ บวกเพิ่มไหมรายละเอียดอะไรนี่นะคะ หรือไม่ก็ เข้าในส่วนของเมนูอื่นๆนะคะ screen shortcut Screen select เลือก โอเค แป๊บหนึ่งนะคะ select small area งงค่ะ <laughs> สกี smart shortcut เหรอ ไม่เป็นไร health สุขภาพ ก็คือถ้าใครเล่นเป็นก็ลองเล่นไปเรื่อยๆนะคะ ว่า มันใช้ทำอะไรได้บ้างนะคะ ปากกา หรือว่า อะไรเนี่ย ไปที่กล้องเหรอ อ๋อ ไปที่กล้องนะคะ โอเค ถ่ายรูปนะคะ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ไปที่ในส่วนของเมนูต่างๆ ในเรื่องของการเข้าอินเทอร์เน็ตเนาะ ถ้าใคร เล่นนะคะ ลองซื้อเล่นได้นะคะ การเข้าตั้งค่าก็ได้ อย่างนี้ โอเค เสียบเข้าไปใหม่ละกัน เดี๋ยวดูอย่างอื่นต่อ ในส่วนของตัวเมนูการเข้าการตั้งค่านะคะ ก็จะเหมือนตัวแท้ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ไม่เหมือนกับ Samsung รุ่นอื่นๆนะคะ อันนี้จะเป็นแบบนี้เนาะ การตั้งค่าต่างๆ จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลอง ใส่ซิม ปิดเปิดเครื่องให้ดูแล้วกันนะคะ ว่าเป็นยังไง นี่นะคะ ปิดเครื่อง ก็เป็นขนาดนาโนซิมนะคะ เป็นถาดใส่ซิมนะคะ อย่างนี้ จิ้มออกมานะคะ สามารถใส่ได้2ซิมนะคะ หรือว่า1ซิม1เมมนะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นซิม1นะคะ ใส่อย่างนี้เนาะ ถ้ามีอีกซิมหนึ่งก็ใส่ตามรูปซิมอย่างนี้ แล้วก็ใส่ตรงนี้อีกซิมหนึ่งนะคะ หรือ จะเพิ่มเมม ก็ใส่1ซิม แล้วก็1เมมยาวอย่างนี้นะคะ นี่ไหมคะ ใส่1ซิม เปิดเครื่องนะคะ แล้วก็รอรีเซ็ตตัวสักครู่หนึ่งนะคะ เครื่องรีเซ็ตนะคะ ก็จะขึ้นเป็น Samsung Galaxy Note 7 นะคะ Power by Samsung นะคะ ก็อย่างนี้เลยนะคะ ถามว่าตัวนี้สวยไหม ตอบว่าสวยมากนะคะ ลูกเล่นก็คือโอเคเลย ใช้ดีนะคะ แบตอึดแบตทนนะคะ การเข้าแอปต่างๆ ก็เหมือนของแท้เลยนะคะ ทุกอย่างเลย ปากกาใช้ได้จริงนะคะ ถือว่าถ้าเป็น Note 5 รุ่นเก่าเนี่ย ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกเนาะ แต่ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมเงาเลยนะคะ ซิมขึ้นมาแล้วนะคะ การเข้าแอปต่างๆเหมือนแท้นะคะ เดี๋ยวจะลองเข้าตั้งค่า Wi-Fi นะคะ ตัวนี้จะมีหน้าจอเพิ่มขึ้นมาเนาะ เป็นหน้าจอแบบเหมือนตัว S7 Edge เอาไม่ขึ้น โอเค มันต้องสไลด์ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ สามารถเพิ่มเมนูลัดมาตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็การเข้าแอป โหลดแอปนะคะ เหมือนแท้ ลืมบอกว่าตัวนี้บวกอากาศได้นะคะ สี่ด้านนะคะ นี่ ซ้ายขวา แล้วก็บนล่างนะคะ ข้างบนลงมาแบบ slow motion นิดนึงนะคะ ซ้ายขวาบนล่างนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเข้าโหลดแอป มืดมืดทำไงมันสว่าง อ่ะ ช่างมันเถอะ ก็โหลดแอปนะคะ โอเค ต้องตามนี้เนาะ ก็ลองเข้าโหลดเนาะ เดี๋ยวลองใส่อีเมลที่ร้าน ก็กดไปเรื่อยๆนะคะ ก็รอนะคะ ลองเข้าเลย อันนี้เหมือนของแท้ทุกอย่างนะคะ การเข้าแอปก็เหมือนกันเลยนะคะ เข้าโหลดแอปเหมือนกันเดะทุกอย่างนะคะ ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวลองเช็คสเปคให้ดูแล้วกันนะคะว่ายังไง เร็วนะคะ ตัวนี้ประมวลผลเร็วนะคะ เร็วมากนะคะ ก็เข้าไปที่แอป หรือเข้าไปที่แอปฟรีนะคะ แล้วเลือกโหลดได้เลยนะคะ หมุนนานนิดนึง สักครู่นะคะ โอเค ไม่รู้ว่าอินเทอร์เน็ตมีปัญหาไหม เข้าละ เดี๋ยวสักครู่ ลองดูแอปอื่นอีกซิว่าเป็นยังไงนะคะ ถามว่ากล้องชัดไหมตัวนี้ กล้องชัดนะคะ เดี๋ยวรอโหลดแอปเนาะ แล้วให้ดูกล้องก่อน กล้องหน้ากล้องหลัง กล้องหลังอันนี้มันมีสติกเกอร์ติดอยู่นะ เดี๋ยวแม่ค้าเอาออกก่อนนะ กลัวกล้องมันเป็นรอยนะคะ กล้องชัดไหม ชัดมากนะคะ ชัดมากเลยนะคะ ส่วนกล้องหน้า กล้องหน้าก็ชัด อันนี้กล้องหลังมี กล้องหน้านี่มีโหมดหน้าสวยอะไรด้วยนะคะ หน้าสดไหมคะ ชัดค่ะ ชัดสวยค่ะ มาแล้ว ขอติดสติกเกอร์ไว้เหมือนเดิมเนาะ กลัว ตามนี้นะคะ Note 5 CPU 8 Core นะคะ แรมนะคะ4 จิกนะคะ ขึ้น4 จิกนะ CPU Z นะคะ ความจำภายในอยู่ที่ 32 นะคะ มาดูแบตเตอรี่ แบตเตอรี่อยู่ที่อะไรเนี่ย 3,600 นะคะ มิลลิโวลต์นะคะ ใช่ไหม ไม่แน่ใจนะคะ ก็ถือว่าโอเค ครบถ้วนนะคะ ตามนี้ สเปคดี กล้องชัด วัสดุดีนะคะ สามารถใส่เคสแท้ ใช้อุปกรณ์แท้ได้นะคะ ลูกค้าสนใจก็คือสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ แม่ค้ายินดีตอบ สเปคดีนะคะ ตัวนี้แรม4 จิกเลยนะคะ แล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ขายไม่แพงด้วย ตอนนี้ลดราคาเยอะมากนะคะ ยังไงสนใจติดต่อกันเข้ามาได้ตาม ID Line นี้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ